ซีฟู้ดก็อร่อย ค่ะก็จะมีหมึกมีหมูมีหมึกมีหมูมีกุ้งนะคะแต่มันน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ วันนี้เราเดินอยู่ด้านหลัง ดงกิแล้วนะคะด้านหลังดงกิอุเอโนะ แต่กำลังมองหาป้ายร้านนะคะ นั่นไงเจอแล้ว Thai Kitchen อุเอโนะค่ะเจอแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะที่เราจะมาทานอาหารกันนะคะ เปิดแล้ว <laughs> โอ้ยสะดุดคงเปิดแล้วนะคะ ร้านครัวไทยคิเช่นค่ะตอนนี้ร้านยังปิดอยู่ ร้านปิดอยู่นะคะแต่เราก็จะเลือกเมนูรอนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ร้านก็จะมีเนี่ยนะคะบุฟเฟ่ หมูกระทะนะคะ ท่านละ2999 เยนนะคะ90 นาทีค่ะ ก็คงต้องรอก่อนนะคะร้านยังไม่เปิด ขออนุญาตถอดมาสนะคะตอนนี้ไม่มีใครอยู่ด้านข้างแล้วนะคะก็คือเรามาถึงแล้วนะคะแต่ร้านยังไม่เปิดนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวดีจ้าได้เลย
มาแล้วจ้า ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
ได้ เอาเลยเอาเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เลือกที่นั่งเลยนะ
จ้า
จริงๆแล้วจะให้นั่งโต๊ะนี้พอดีเขามานั่งซะก่อนงั้นก็ไปนั่งโต๊ะหนึ่งโต๊ะแรกเนี่ย
ขอบคุณ อ๋อ ตัวแรก
หรือว่าไปนั่งโต๊ะสุดท้ายก็จะมองเห็นแขกหมด
มาแล้วได้แล้วนะคะถึงแล้วค่ะ
ผมเชฟแป๊ะครับเชฟแป๊ะ
พี่ เชฟแบ๊ค่ะ
เชฟแป๊ะเป็นคนแรกที่ทำหมูกระทะในญี่ปุ่น
ค่ะ
ที่หมูกระทะในญี่ปุ่นที่เกิดทุกวันนี้เพราะว่าผมเป็นคนทำเอง
ค่ะ
ก็เลยดังไปทั่วญี่ปุ่นเลย
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนอยู่เมืองไทยก็เปิดหมูกระทะมาก่อน
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ
เลยทุกคนก็เลยเปิดกันไปหมดเลยในญี่ปุ่นเต็มไปหมดนะ
ใช่ค่ะตอนนี้เยอะเลยนะคะ
ไม่เชื่อไปดูใน TikTok ได้มีทั่ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผม
จะทานหมูกระทะกันนะคะที่ร้านแรกนะคะ เจ้าแรกของญี่ปุ่นเลยนะคะวันนี้เรามาทานกันนะคะ ขออนุญาตนะคะนี่นะคะแล้วก็มาถึงร้านนะคะครัวไทยคิเช่นนะคะที่อุเอโนะนะคะก็จะเป็นร้านหมูกระทะเจ้าแรกนะคะ ของโตเกียวเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาชิมดูนะคะว่าจะมีรสชาติยังไงนะคะพอดีกำลังอยากทานหมูกระทะพอดีเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ชมกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ทั้งหมดนี้เราก็จะ ตักบุฟเฟ่ต์ได้เลยนะคะทานกันเลยนะคะ
ใช่ครับ อ๋อ
ค่ะ
ไม่ว่า
ค่ะ ว้าว กลับเมืองไทยไม่ได้ทานหมูกระทะมาทานที่โตเกียวแทน <laughs> หอมซุปหอมมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับน้ำจิ้มทางร้านนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ มีให้เลือก3อย่างนะคะ บุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็ตักทานเองได้ค่ะ ก็จะมีผักมีเนื้อมีหมูนะคะ เยอะแยะเลยวันนี้สาวภูทรมาทานคนเดียวก็คงจะ นิดหน่อยค่ะ ค่ะ ก็จะมีหมึกมีหมูมีหมึกมีหมูมีกุ้งนะคะ แต่ไม่ได้เอากุ้งมานะคะ จะมีไส้กรอกแดงนะคะ มีเมนูเยอะมาก นี่นะคะ หมูกระทะปลาปูค่ะ น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ มาสายต้มหมดเลยวันนี้
น้ำหนักขึ้นยัง น้ำหนักขึ้นหรือยัง น้ำหนักลง น้ำหนักลงเหรอ อยู่ที่โซกะไม่ค่อยมีอะไรกิน ไม่ได้แบบ
เดินเยอะเดินเยอะน้ำหนักลง
อาหารไทยแทบไม่มีเลยอะ แต่มาอยู่นี่คือจัดเต็มเนาะ มันมา2 เดือนมันลง มึงจะเที่ยวมึงจะอะไรมึงก็กินอ่ะ
แล้วนะคะ จัดเลยจ้า เดี๋ยวจะลองชิม น้ำจิ้มแจ่วดูก่อนนะคะ อร่อย อร่อยมาก รสชาติหมูดีด้วย ตัวนี้จะเป็นหมูแบบ หมูกระทะน้ำจิ้มแจ่วอร่อยซีฟู้ดบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน ซีฟู้ดก็อร่อย แต่เป็นน้ำจิ้ม อันนี้ นี่เป็นน้ำจิ้มของน้ำจิ้มหมูกระทะทางร้านนะคะ ได้กลิ่นหอมของเต้าหู้ยี้แล้วก็พริกสด อร่อย มันจะได้ไงเนี่ย ธรรมดานะคะ ค่ะ อร่อยมาก ว้าว เพลงจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าโดนก็ต้องตัดออกบ้าง อร่อยมากเลย หมูกระทะเนี่ยเราจะทำทุกวันไหมคะ
อ๋อจะทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์อะครับ
เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ถึงศุกร์จะเป็นเมนูปกติ
ใช่ เป็นอาหารไทยปกติแต่ว่าก็มีเมนูหมูกระทะเหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นเซตไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์
อ๋อค่ะ เซตละเท่าไหร่คะ
เซตละแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> จำไม่ได้
ค่ะ เซตหนึ่ง4,980เป็นวันธรรมดา
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่แนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์ดีกว่า
ค่ะ เสาร์อาทิตย์จะเป็นเมนูหมูกระทะทั้งวันเลย
ใช่
อ๋อค่ะ วันนี้จะไม่มีเมนู take out
อืมไม่มี
ไม่มีค่ะ
จะมีแค่ตรงนี้อะครับ
อ๋อบุฟเฟ่
อาหารบุฟเฟ่ต์
รวมกันกับ
รวมกันเลย
ในราคาหมูกระทะใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ หมูกระทะจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ หมูกระทะเป็นบุฟเฟ่ต์จะเป็นมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ จะเป็นชุดค่ะ พี่เขาจะจัดให้เป็นชุด ชุดละ 4,000 กว่าเยนนะคะ ถ้าจะเป็นบุฟเฟ่ต์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีข้าวมันไก่นะคะ รวมในบุฟเฟ่ต์หมูกระทะนี้ด้วยนะคะ น่าทานแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ หมดแล้วนะคะ อะไรคะ 3499 นะคะสำหรับทานหมูกระทะที่ครัวไทยคิทเช่นที่อุเอโนะวันนี้นะคะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นแบบประทับใจมากๆ แล้วก็ได้รู้จักพี่คนไทยที่นี่นะคะ ก็เป็นเชฟแปะนะคะ ที่เขาทำอยู่ที่นี่นะคะยังไงแล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ มาทานด้วยกันนะคะที่นี่นะคะ อร่อยจริงๆ อร่อยมากเลย ตามรอยสาวภูธรมาได้นะคะ ถ้าใครมาทานแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะยังไงแล้ววันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ